สี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบ
ต้องซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานแอปเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไปดันไป
เห็นซ้ำกันนะพี่น้องเอ้ย เขาเมฆไปเป็นที่เรียบร้อยกับทีมงานแอดเทวดา เมฆค่อนข้างหนาเนาะค่ะ รอลุ้นเวลานำกันเนาะ
การเดินทางดีเยี่ยม
ที่รี่เลย
แรงเชียร์แรงใจแอปเทวดารอบสนามมือเสียงตะโก้เชียร์ตาล่างฟ้า
กับตัวเลขกำกับวันนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ วินาที วันนี้แอดเทวดาจะทำได้ไหม เพิ่นบอกว่ามองไปที่ตัวเลขห้าร้อย
ล่างฟ้า
เพิ่นสิมาคว้าแชมป์อึ้งไข่ไปได้บ่มือนี่รอชมรอติดตาม
ครับเริ่มโยกนะครับ ลากควันมาบางๆ วางหางเรียบร้อย มามาติดตามครับ ได้เลขสูงมาผ่านไปหาอีกสามร้อยนะครับ
เป็นเบาตอนเบา
หาอีก หาอีกสามร้อย แบบนี้ผ่านไป ตำแหน่งหางได้ความเบานะครับเดี๋ยวมันที่ต้องแจ้งรอยเลื่อนลดระดับเบาๆ
รอลุ้นเวลาค่ะรอลุ้นเวลา
เราเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆน้ำหนักคงที่ลงมา
เลขสองร้อยห้าสิบ
เลขดีเบาดี เลขสูงมากๆ ความสนใจน้ำไม่เห็นนะครับพี่น้องตำแหน่งหางที่ด้านขวาของ ฝาพี่น้อง ตัดลงไปไหมนี่พี่น้อง เบือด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  เบือดโอ้ยตายหาแล้วนะครับ ตายหาแล้ว สามร้อยห้าสิบห้า โอ
สูงไหมคะสูงไหมสามร้อยห้าสิบห้ากับทีมงานแอดเทวดา
้ยตายหาเลยนะครับ อืม